Mr.K สตูดิโอภูมิใจเสนอ Death Sentence คนคลั่งฆ่าสั่งตาย หนังในปี 2007 ครับ ใครที่ชอบหนังล้างแค้น ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ นิกเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่มีชีวิตแสนสบายและมั่นคง เขาเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ทุกเช้าก็ตื่นไปทำงาน โดยเขาได้ตำแหน่งผู้บริหารระดับกลางของบริษัทประกัน เขาเป็นคนไม่ชอบเที่ยว ไม่ทะเลถลายไปไหน พอเลิกงานก็จะกลับบ้านไปหาลูกเมียทันที และนี่คือลอเรน ภรรยาสุดสวยของนิก ส่วนเด็กสองคนนี้ก็คือลูกชายของนิก คนโตชื่อเบน ส่วนคนเล็กก็ชื่อลูคัส ทั้งสองคนชอบแกล้งกันและทะเลาะกันเป็นประจำ ส่วนพ่อก็รู้สึกรักพี่ชายคนโตเป็นพิเศษกว่าน้อง จนเขาก็รู้สึกน้อยใจเป็นบางครั้ง โดยเบนจะมีการแข่งขันฮอกกี้ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ นิกจึงได้ไปดูการแข่งขันฮอกกี้ เบนเล่นได้ดีมากเลยทีเดียว คนเป็นพ่อรู้สึกภูมิใจกับลูกคนโตมาก หลังจากนิกและเบนจบการแข่งขันฮอกกี้ พวกเขาก็ได้ขับรถกลับบ้าน ระหว่างขับรถ เบนก็ได้พูดกับพ่อว่า เขาจะต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยที่ไกลจากบ้าน แล้วเขาก็ฝันว่าอยากจะเล่นฮอกกี้เป็นอาชีพ ระหว่างขับรถมาได้สักพัก น้ำมันรถก็ใกล้จะหมด ก็เลยต้องแวะเติมน้ำมัน นิกจะเป็นคนเติมน้ำมันที่รถ ส่วนเบนลูกชายคนโตจะเข้าไปมินิมาร์ทเพื่อซื้อของกิน จนมีรถซิ่งวิ่งเข้ามาในปั๊มสองคัน ใส่หมวกปิดบังใบหน้า เดินเข้าไปในร้านมินิมาร์ทพร้อมปืนและมีด พวกโจรใช้ปืนจ่อไปที่คนที่อยู่เคาน์เตอร์ ส่วนเบนก็ยืนในร้านทำอะไรไม่ถูก เขาตกใจมาก ในร้านมีแต่เบนและคนขายของเท่านั้น คนขายของเอื้อมมือที่จะไปหยิบปืนจากเคาน์เตอร์ เขาโดนลูกซองเข้าไปเต็มๆ หลังจากยิงคนขายของเสร็จ ปืนก็เล็งมาที่เบน พวกมันบอกให้อีกคนฆ่าปิดปากเบนซะ จัดการซะ ไม่งั้นแกไม่ใช่พวกเรา โจรจึงหยิบมีดออกมา แล้วฟันไปที่คอของเบน จนเขาทรุดตัวลงกับพื้น การที่จะเข้ากลุ่มนักเลงมันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ นิกเห็นอย่างนั้นก็วิ่งเข้ามาในมินิมาร์ท นิกได้จับตัวคนที่ฟันเบน พวกเขาได้ต่อสู้กัน ส่วนโจรที่เหลือก็ขับรถหนีไปแล้ว นิกและโจรสู้กันจนหมวกของโจรหลุดออกมา นิกก็ได้เห็นหน้าโจรเต็มๆ โจรจึงสะบัดหนีนิกไปได้ เขาไปยืนกลางถนนตะโกนด่าเพื่อนที่ขับรถหนี จนมีรถมาชนเขาเต็มๆ ส่วนนิกก็วิ่งไปหาเบน ตอนนี้เบนเสียเลือดมาก เบนเริ่มหายใจไม่ออก นิกตะโกนสุดเสียงเพื่อให้คนช่วย นิกพาเบนมาถึงโรงพยาบาล ตอนนี้อยู่ในมือหมอแล้ว เฮเลนและลูคัสก็มาถึงโรงพยาบาลเช่นกัน พวกเขารอดูอาการของเบน แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องสูญเสีย เพราะเบนเสียเลือดมาก บาดเจ็บสาหัสเขาไม่รอด ทุกคนถึงกับช็อกกับเหตุการณ์นี้ และเสียใจสุดชีวิต ตัดฉากก็มาเจอ6ผู้ต้องหาที่ตำรวจตามจับมาได้ และมาให้นิกชี้ตัว นิกได้ชี้ตัวหมายเลข5คนที่ฆ่าเบน คนนี้ชื่อโจ อายุเพียง 23 ปี พ่อแม่ที่จะต้องมาฝังศพลูกชายตัวเอง เป็นอะไรที่เจ็บปวดที่สุด ทุกคนในบ้านต้องมาเสียใจกับสิ่งที่พวกเขาต้องสูญเสียมากที่สุดในชีวิต พอวันรุ่งขึ้น นิกจะขึ้นให้การบนศาล เขาได้มาคุยกับทนายความก่อนที่จะขึ้นให้การ โดยทนายได้ชี้แจงกับนิกว่า ผมจะส่งไอ้หมอนี่เข้าคุกให้ได้ เขาจะต้องติดคุก 3-5 ปีแน่นอน ผมรับรองได้ มันคุ้มกว่าเสีย ถ้าพวกเราฟ้องเขาติดคุกตลอดชีวิต เขาอาจจะหลุดพ้นคดีก็ได้ แต่เขาฆ่าลูกชายผมนะ ผมต้องการให้มันติดคุกตลอดชีวิต วันนี้ตำรวจหญิงได้บอกกับนิกว่า ดูเหมือนเป็นการปล้น แต่ก็ไม่ใช่ เป็นการฆ่าเพื่อแลกเข้าแก๊งเท่านั้น เป็นค่าสมาชิกแลกเข้าแก๊ง พอเข้าไปในศาล ผู้พิพากษาก็ได้ถามว่า คุณนิก คุณเห็นโจเป็นคนฆ่าลูกชายของคุณใช่ไหม แต่นิกกลับต้องทำให้ทุกคนตกใจ รวมทั้งโจคนที่ฆ่าเบน นิกก็ได้ตอบไปว่า ผมไม่เห็นโจเป็นคนฆ่าลูกผมครับ ตอนนั้นมันมืดมาก พวกคนร้ายก็มีหลายคน ผมจำเขาไม่ได้จริงๆครับ ศาลจึงต้องตัดสินปล่อยตัวโจเป็นอิสระ ตอนนี้นิกคิดว่าการให้โจเข้าไปติดคุก 3-5 ปี แล้วออกมาเป็นอิสระ มันไม่สะสมกับที่มันฆ่าเบน ชีวิตต้องแลกกับชีวิตถึงจะสะสมใจ โจเดินออกมาด้วยความดีใจ พวกแก๊งก็ขับรถมารับเขา พร้อมต้อนรับเข้าแก๊ง โดยมีวิลลี่เป็นหัวหน้าแก๊งนี้ นิกต้องนั่งดูพวกมันด้วยความแค้นที่จะจัดการพวกมันภายหลัง นิกขับรถตามพวกมันจนรู้ว่าโจพักอยู่ที่ไหน เขาได้กลับบ้านและเตรียมอาวุธจะกลับมาจัดการกับโจ จนเขาได้มีดมาเล่มหนึ่ง เฮเลนก็ได้เข้ามาคุยกับเขา เป็นไงบ้าง มันเข้าคุกหรือเปล่า แต่นิกก็ต้องตอบปฏิเสธไป มันไม่ได้เข้าคุก ผมว่าเขาไม่ใช่ฆาตกร เฮเลนก็ตกใจ ทำไมไม่ใช่เขา หลังจากคุยกันเสร็จ นิกก็ขับรถออกมาจากบ้าน ตรงไปยังที่พักของโจ เขาได้นั่งรอได้สักพัก ก็เห็นโจเดินลงมาทิ้งขยะ นิกตรงไปหาเขา นิกยืนมองหน้าเขาอยู่ได้สักพัก นิกก็พุ่งใส่โจทันที เกิดการต่อสู้กันขึ้น จนโจโดนมีดแทงเข้าท้อง นิกก็ตกใจกลัวมาก เป็นครั้งแรกที่เขาต้องทำแบบนี้ ส่วนโจก็ได้แน่นิ่งไป นิกต้องดึงมีดออกจากโจ แล้วเขาก็เอามีดไปทิ้งที่สะพานเพื่อทำลายหลักฐาน พอตอนเช้าบิลลี่หัวหน้าแก๊งก็ได้เอาเงินที่ขายยาได้ไปให้พ่อของเขา โดยพ่อของเขาขายทั้งยาและอาวุธปืนเถื่อน เป็นคนใหญ่สุดที่ควบคุมแก๊งของบิลลี่ จากนั้นบิลลี่ก็ได้ขับรถไปยังแหล่งชุมนุมแก๊งและเป็นที่ผลิตยา บิลลี่ก็ได้ไปเจอกับทุกคนในแก๊ง แต่ทุกคนดูเศร้าๆ จนมีคนหนึ่งเดินไปบอกบิลลี่ว่า โจมันถูกแทงเมื่อคืน ตอนนี้มันตายไปแล้ว ตัดฉากมาที่นิก เขาได้มาทำงานตามปกติ จนมีตำรวจหญิงวอนิสมาหานิก เพื่อมาแจ้งข่าวว่า คนที่เราคิดว่าฆ่าลูกชายคุณ มีคนฆ่าเขาตายเมื่อคืน นิกก็ทำหน้าตานิ่งๆ มีเรื่องกันในแก๊งกันหรือเปล่า หลังจากนั้นตำรวจหญิงก็กลับไป ส่วนนิกก็รู้สึกดีในการตายของโจ ชีวิตมันต้องแลกกับชีวิต ตัดฉากมาที่แก๊งของบิลลี่ ที่พวกเขานั่งดื่มกันในบาร์ และสาบานว่าจะแก้แค้นให้โจให้ได้ แต่พวกบิลลี่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าโจ พวกเขาก็นั่งคิดได้สักพักว่าล่าสุดโจมันมีเรื่องกับใครกันแน่ คนในกลุ่มบอกว่าเขาเห็นคนใส่สูทที่มีปัญหากับโจอยู่แถวนั้นก่อนที่โจจะตาย ตอนนี้พวกบิลลี่ก็พอจะเดาได้แล้วว่าใครเป็นคนที่ฆ่าโจ ตัดฉากมาที่นิกหลังจากเลิกงาน เขาก็เดินกลับบ้านตามปกติที่เขาทำเป็นประจำทุกวัน ลูกน้องบิลลี่เดินตามประกบด้านหลังเล็งปืนไปที่หัวของนิก แต่นิกก็เห็นซะก่อน เขาจึงใช้กระเป๋าตีไปที่ปืน บิลลี่เห็นอย่างนั้นจึงวิ่งไล่ยิงนิกทันที นิกต้องวิ่งหนีสุดชีวิตจนมาถึงลานจอดรถในตัวอาคาร นิกได้วิ่งขึ้นไปถึงชั้นด้านบน ลูกน้องของบิลลี่คนหนึ่งก็ขึ้นมาชั้นด้านบน จนพวกเขาเจอกันและเกิดการต่อสู้กันขึ้น นิกได้สู้กันจนเข้าไปในรถ รถเริ่มจะไหล นิกได้เปรียบจับลูกน้องบิลลี่มัดกับเบาะรถ แล้วนิกก็กระโดดออกจากรถ แล้วปล่อยให้รถกับลูกน้องบิลลี่ตกลงไปข้างล่าง รถกระแทกพื้น ลูกน้องบิลลี่ตายอีกคน และนิกก็หนีจากแก๊งนี้มาได้ เขาจึงรีบกลับบ้าน วันต่อมานิกก็มาทำงานตามปกติ วันนี้ลูกน้องของบิลลี่คนหนึ่ง ถือกล่องอะไรบางอย่างไม่รู้ เดินเข้ามาในออฟฟิศของนิก เขาขึ้นมาบนออฟฟิศและตะโกนเสียงดังหาตัวนิก จนเขาเดินไปเจอนิก เขาได้เอากล่องให้นิกก่อนที่โดนรปภ.จะเอาตัวออกจากออฟฟิศนี้ไป ก่อนที่มันจะไปมันบอกกับนิกว่า แกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่าแกจะต้องตายคนเดียว พวกเราจะฆ่าทั้งครอบครัว นิกจึงได้เปิดกล่องออกมา ก็ได้เจอรูปครอบครัวของเขา ที่พวกมันหมายหัวว่าจะฆ่าทั้งครอบครัว และมีเบอร์ติดต่อให้โทรหาบิลลี่ นิกจึงได้โทรหาบิลลี่ทันที บิลลี่จึงได้บอกกับนิกว่า ฉันจะไปเฮฮากับครอบครัวแก ถ้าแกกล้าใกล้ครอบครัวฉัน ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดทุกคน หลังจากวางสายเสร็จ นิกก็ได้โทรหาตำรวจและหาเมียเขา ตอนนี้นิกเป็นห่วงครอบครัวเขามาก นิกจึงต้องกลับบ้านให้เร็วที่สุด พอนิกมาถึงบ้านก็ไม่พูดอะไร วิ่งรอบบ้านล็อกประตูหน้าต่างทั้งหมด เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเขา วันนี้ตำรวจหญิงก็มาถึงบ้านของนิก คืนนี้ตำรวจจะเฝ้าที่นี่ ถึงเวลาที่คุณจะต้องบอกฉันแล้ว ว่าทำไมพวกมันจะต้องมาฆ่าคุณ แต่นิกก็ปฏิเสธไปว่า เขาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น คุณไม่ต้องเป็นห่วง ตำรวจจะอยู่หน้าบ้านคุณตลอดทั้งคืน พอตกดึก นิกก็นอนไม่หลับ เป็นห่วงครอบครัวเขา นิกจึงต้องมานั่งเฝ้าบันไดพร้อมไม้เบสบอลเป็นอาวุธ นิกเผลอหลับได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงแตรรถหน้าบ้านดังตลอด เขาจึงเดินไปดู ก็เห็นว่าตำรวจสองนายถูกฆ่าตายอยู่หน้ารถ เขาตกใจมาก นิกจึงจะรีบขึ้นไปดูภรรยาและลูกด้านบน ก็มาเจอลูกน้องบิลลี่ เขาใช้ไม้เบสบอลตีเต็มแรงและวิ่งขึ้นไปชั้นสอง ส่วนลูกน้องของบิลลี่เขาวิ่งตามเข้ามา ก็ยิงใส่เขาทันที จนวิ่งไปถึงห้องน้ำนิกกับลูกน้องบิลลี่ก็ต่อสู้กัน จนพวกเขาต้องตกลงมาจากชั้นสองของบ้าน พวกบิลลี่ก็จับเมียและลูกเขาลงมาชั้นล่าง บิลลี่จัดการยิงลูกชายเป็นคนแรก ต่อจากนั้นก็ยิงเมียเขาเป็นคนที่สอง ส่วนนิกก็เห็นอย่างนั้นก็วิ่งเข้ามาโดนยิงไปอีกหนึ่งนัด เข้าท้อง จนพวกเขาแน่นิ่งไป สามคนพ่อแม่ลูกถูกยิงทั้งหมด จนพวกเขาถูกส่งโรงพยาบาล นิกก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนงง เขาดิ้นสติแตกจนโดนฉีดยาสลบไป จนเขาตื่นขึ้นมาอีกรอบ ตำรวจหญิงวอนิดคิดว่าตำรวจหน้าห้องจะปกป้องคุณได้เหรอ ไม่เลย เขาแค่ปกป้องไม่ให้คุณทำร้ายตัวเองเท่านั้น พวกเขาจะจับคุณเข้าคุกได้ ถ้าฉันสั่ง คุณอยากจะแก้แค้น แล้วถ้าคุณไปฆ่าพวกมันแล้วคุณจะได้อะไรขึ้นมา นิกก็ได้ตอบกลับไปว่า ผมจะฆ่าพวกมันทั้งหมด มันฆ่าลูกเมียผม ตำรวจได้บอกกับนิกว่า ลูกคนเล็กของคุณยังไม่ตายนะ แต่อาการโคม่า แต่เมียของคุณไม่รอด นิกได้ยินอย่างนั้นจึงวิ่งไปหาลูกชายเขา นิกได้เล่าถึงชีวิตของตัวเองที่ผ่านมามีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นที่เข้ามาในชีวิต และพ่อก็ต้องขอโทษที่เป็นพ่อที่ไม่ดีเลย พ่อเสียใจจริงๆ ที่ปกป้องลูกกับแม่ไม่ได้ หลังจากเขาพูดเสร็จ นิกก็ได้หลบหนีออกจากโรงพยาบาล ตอนนี้เขาหมดทุกอย่างที่จะต้องสูญเสีย เขาสัญญากับตัวเองว่าจะฆ่าพวกมันให้หมด ไม่มีการปราณีใดๆทั้งสิ้น นิกกลับไปที่บ้าน เปลี่ยนเสื้อผ้า แต่งตัว และให้เพื่อนเช็คที่อยู่ตามเบอร์โทรศัพท์พวกมันให้มา นิกไปยังธนาคารเพื่อจะปิดบัญชี เบิกเงินมาหมดทุกบัญชี หลังจากเขาถอนเงินเสร็จ เพื่อนของเขาก็โทรมาบอกสถานที่ของเบอร์โทรศัพท์พวกมัน เป็นเบอร์ที่บาร์โพโลเซล เขาตรงไปยังบาร์แห่งนั้นทันที เข้าไปถามคนที่อยู่เคาน์เตอร์บาร์ ฉันมาหาบิลลี่หรือเพื่อนคนไหนก็ได้ มันก็ยังไม่ยอมบอกนิก นิกก็เลยหยิบเงินมาวางไว้ที่โต๊ะปึกหนึ่ง มันก็ไม่ยอมบอกนิกอยู่ดี เขาจึงจับหัวมันกระแทกใส่โต๊ะและบอกว่าบิลลี่อยู่ไหน ฉันมีธุระกับมัน พร้อมหยิบเงินออกมาหลายปึก จนมันต้องยอมบอก เอ็ดโก้เพื่อนซี้ของบิลลี่ มันอยู่ที่ตึก 113 ก่อนที่นิกจะไป นิกก็ได้ถามมันว่า ฉันอยากจะซื้อปืน เขาได้แนะนำนิกซื้อปืนกับพ่อของบิลลี่ เจ้าพ่อขายยาและอาวุธเถื่อน ปืนมีมากมายที่อยู่ในคลัง หลังจากที่ซื้อขายกันเสร็จ นิกกำลังจะเดินกลับ พ่อของบิลลี่ก็ได้บอกว่า แกใช่ไหม เป็นคนที่จะตามล่าลูกชายฉัน บิลลี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน มันทำของมันเอง เรื่องนี้ฉันไม่ขอยุ่งก็แล้วกัน ถ้านายจะฆ่ามันก็ฆ่าไปเลย คุยกันเสร็จ เขาก็ได้กลับมาถึงบ้าน ถึงเวลาที่จะเรียนรู้กับปืนที่ซื้อมา เพราะเขาไม่เคยใช้ปืนเลย จากเหตุการณ์นี้มันบีบบังคับ ให้เขาต้องทำแบบนี้ เตรียมเปิดศึกกับแก๊งบิลลี่ เตรียมกระสุน เตรียมปืนให้พร้อม เพื่อเบน ลูคัส และเฮเลน เขาได้บุกไปยังตึกแถว 113 ที่พักของเพื่อนของบิลลี่ นิกยิงประตู เข้าไปถึงก็ไปเจอชายหญิงนั่งอยู่ด้วยกัน เพื่อนของบิลลี่ก็ตกใจ เราฆ่านายไปแล้วไม่ใช่เหรอ นิกวิ่งเข้าชาร์จปืนจ่อหัว ให้บอกว่าบิลลี่อยู่ไหน แต่มันก็ไม่ยอมบอก จนนิกต้องตบไปหนึ่งที มันถึงจะบอก อยู่ที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง หลังจากรู้ที่อยู่ นิกก็ได้สั่งให้โทรหาบิลลี่ มันยังไม่ตายนะบิลลี่ คนที่ชื่อนิกที่เราฆ่าพวกมันทั้งครอบครัวมันยังไม่ตายบิลลี่ นิกจึงยิงแสกหน้าเพื่อนบิลลี่ เพื่อเป็นสารการเปิดศึกครั้งนี้กับแก๊งบิลลี่ นิกขับรถจนมาถึงโรงพยาบาลร้าง เขาได้เห็นคนในแก๊งอยู่บนรถ นิกเหยียบคันเร่งเต็มแรง ชนรถจนขาดสองท่อน เสร็จไปหนึ่ง นิกก็ได้ออกจากรถและเดินเข้าไปในโรงพยาบาล จนไปเจอพวกมัน นิกเปิดฉากยิงเสร็จไปอีกหนึ่ง นิกไล่ตามอีกคนที่กำลังวิ่งหนี จนเขาตามทันและยิงไปอีกหนึ่งคน มันก็วิ่งตามนิกอีกสองคน ไล่ยิงกันตามบันได ตอนนี้บิลลี่ก็ขับรถมาถึงโรงพยาบาลร้าง และเขาก็เข้าไปเพื่อจัดการนิก นิกต้องวิ่งหนีพวกมัน จนมาถึงชั้น นิกกำลังจะเดินหาพวกมัน จนเจอเงาที่เล็งปืนมาที่เขา นิกนั่งลง และยิงทะลุกำแพงเสร็จไปอีกหนึ่งคน จนนิกเดินมาเจอห้องหนึ่ง เขาเดินเข้ามากลางห้อง นิกได้ยินเสียงข้างหลังเขา นิกจึงหันหลังไป แต่บิลลี่ก็กลับเดินออกมาจากด้านหน้า เปิดฉากยิงใส่ด้านหลังของเขา นิกก็หันกลับมาและเปิดฉากยิงใส่บิลลี่ ยืนใส่กันไม่ยั้งจนบิลลี่โดนยิงไปที่มือ ส่วนอีกคนก็มาด้านหลังของนิก ยิงใส่คอของนิก นิกหันหลังกลับไปยิงเข้าหัวหนึ่งนัด ตายคาที่ นิกยิงใส่บิลลี่จนหมดกระสุน บิลลี่ก็ลุกขึ้นได้ ก็เดินเข้ามายิงใส่นิก แต่ก็ไม่โดนจนกระสุนหมด นิกและบิลลี่ก็เดินมานั่งที่เก้าอี้กลางห้อง บิลลี่ได้พูดว่า ดูสารรูปแกสิ เหมือนพวกเราไม่มีผิด ดูสิ ฉันทำให้แกกลายเป็นอะไรแล้ว หลังจากบิลลี่ได้พูดเสร็จ เขาก็สิ้นใจตาย ส่วนนิกก็ออกจากโรงพยาบาลร้าง ในอาการที่บาดเจ็บ ขับรถมายังบ้านของตัวเอง เขาเดินเข้าไปในบ้าน นั่งดูวิดีโอที่ครอบครัวของเขาถ่ายเก็บไว้ตอนที่พวกเขามีความสุขกัน ตำรวจหญิงก็มาถึงบ้านของนิก ได้เดินเข้าไปบอกกับนิกว่า ลูกชายของคุณ เริ่มขยับตัวได้แล้ว ฉันว่าเขารอดแน่ๆ ตอนนี้นิกก็ยังเหลือลูกชายที่เขาต้องดูแล และมีความหวังที่จะอยู่ต่อเพื่อลูก ก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอยหนัง Death Sentence คนคลั่ง ฆ่า สั่งตาย หนังในปี 2007 ครับ ในส่วนไหนที่ผิดพลาดหรือข้ามหัวข้อไหนไป ผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ